ไปดูคดีฆ่าฝังเผานั่งยางนะคะ4ศพค่ะที่จังหวัดตรังที่ตอนนี้ปิดคดีเพราะว่ารวบผู้ต้องหาได้แล้วนะคะหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้ง4เนี่ยถูกจับกุมได้โดยญาติผู้ตายบอกว่าไม่ให้อภัยนะแล้วขอให้ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เป็นคดีสะเทือนขวัญเพราะว่าพบร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด4ศพด้วยกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น10พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สวนปาล์มน้ำมันที่ตำบลกะลาเสอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังผู้เสียชีวิตก็คือนายสุรเชษฐ์ล้วนเกียรติขจรที่เป็นผู้จัดการสวนปาล์มน้ำมันพร้อมกับลูกน้องอีก2คนคือนายอนันต์โตชนกและนายวีรยุทธ์ตั้นหนูลานะคะสภาพคือถูกยิงแล้วก็เผานั่งยาง3คนนี้นะคะแล้วห่างจากจุดที่เป็นการเผานั่งยางเนี่ยห่างไปประมาณสัก200เมตรเจอศพของนายกาดที่ถูกฝังอยู่นายกาดอายุ37ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ค่ะ
ตำรวจก็เลยไปแกะรอยนะคะจนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีด้วยกัน4คนคือนายสุภกรรักวิวัฒน์หรือว่าบินคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง มีนายจรณชัยสมาธิหรือว่าแต้มนายปิยศักดิ์สุวรรณมณีหรือแจ็คและนายรพีพันธ์บุญเกื้อหรือเทือกนะคะ นี่ตามที่เขาถูกจับแล้วก็มีการสอบสวนคือหัวหน้าแก๊งเนี่ยเป็นคนลั่นไกนะสังหารนะคะแล้วก็ทำให้ เกิดเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตถึง3คนจริงๆตอนแรกที่ถูกยิงยังไม่ได้เสียชีวิตณที่เกิดเหตุเลยด้วยนะต่อสุดท้ายนะคะถือว่าถูกทำร้ายก็ถูกเผาจนเสียชีวิตกันเลยนะคะปรากฏว่าทั้ง4คนนี้นะคะทั้งหมดมีประวัติยาเสพติดโดยเฉพาะในบินที่เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นมือลั่นไกเนี่ยนะคะมีประวัติคดีฆ่ามาก่อนหน้านี้แล้ว ถึง4ศพเพราะฉะนั้นรวมกับที่เจอที่สวนปาล์มแห่งนี้ก็เป็น8ศพค่ะทั้ง4คนนะคะได้เข้ามอบตัวเมื่อวานนี้และช่วงสายของวันนี้ถูกนำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ค่ะ นายบินสารภาพว่าร่วมกับนายแจ็คฆ่าทั้ง3ศพส่วนนายแต้มแล้วก็นายเถือกช่วยกันจุดไฟเผา ในเทือกนะคะช่วยกันจุดไฟเผาระหว่างนั้นนายสุรเชษฐ์ยังไม่เสียชีวิตค่ะนายสุรเชษฐ์ก็คือคนที่เป็นหัวหน้าคนงานแล้วก็ได้บังคับให้โอนเงินเข้าบัญชีภรรยาของตัวเอง 40,000 บาทนายสุรเชษฐ์ขอร้องให้พาส่งโรงพยาบาลแล้วก็พยายามดิ้นหนีไฟด้วยเพราะว่าตอนนั้นมีการจุดไฟเผาแล้วแต่ว่าพวกตนเนี่ยก็ระดมยิงซ้ำจนเสียชีวิตนะคะ ส่วนศพที่4อ้างว่าเป็นวัยรุ่นมาขโมยปาล์มน้ำมันในสวนพอดี โดยนายบินกล่าวสั้นๆกับญาติผู้เสียชีวิตว่าเสียใจที่ทำไป ผมทำไปไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ยอมรับว่าได้ทำไปจริงๆอยากจะขอขมาครอบครัวของผู้ตายนะคะไปฟังตัวของนายบินให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
แล้วจะพูดอะไรกับครอบครัวก็ไม่เราทำเขาไปแล้วนี่รู้จักโกเชตมาก่อนไหม
ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนครับ
แล้วเสียใจใช่ไหมที่ทำไป
ครับเสียใจเหมือนกัน
เอาถ้าพูดได้จะแสดงครอบครัวเขาครอบครัวเขาเสียใจเนี่ยจะทำไงทีนี้
คือให้คือผมก็อยากให้เขารู้กันว่าที่ผมทำไปคือผมไม่ได้ว่า
เออ
ตั้งใจว่าเพื่อบันเรือ
อืม
ผมไม่ได้ทำไปว่าตั้งใจ
เอาเข้าใจ
เพราะว่า
แต่ยอมรับว่าได้ทำไป
ก็ได้ทำ
เอาเดี๋ยวก็ให้ความเป็นธรรมทั้งหมดนะเอาให้ตาม
เพราะว่า
ข้อเท็จจริงที่มันเกิดนะ
พอโดนจับได้ก็หงอยคอตกแบบนี้เลยแต่ตอนไปก่อเหตุฆาตกรรมนี่ไม่รู้ว่าตอนนั้นโหดเหี้ยมมากน้อยแค่ไหนถึงกับที่ว่ามีคนหนึ่งโดนยิงแล้วยังไม่ตายอ่ะแต่ว่าโดนจุดไฟแล้วก็ราดน้ำมันแล้วก็เผาทั้งเป็นพยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดแต่ตัวของนายบินก็ยิงซ้ำไปอีกจนทำให้เสียชีวิตนะคะขณะที่ ลูกๆค่ะลูกๆของกลุ่มผู้ตายเนี่ยก็ขอบคุณตำรวจที่จับตัวผู้ต้องหาได้ครบและบอกว่าหากผู้ต้องหาคิดจะมาขอขมาหรือว่ามาขอโทษครอบครัวตอนนี้ มันไม่ทันแล้วไม่คิดจะให้อภัยด้วยอยากให้ดำเนินคดีขั้นสุดเพราะว่าเรื่องนี้มันโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ไปค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่อีก3 คนอีก4 คน
อืม
เฮ้ยไม่ใช่4 คนแล้ว
สี่คน สี่ค่ะ
แล้วนี่อีก4
อืม
ก็8 คนแล้วมันการันตีได้นะว่าคนนี้มันไม่ใช่คนไง
อืม
มันเป็นอมนุษย์แล้ว มันเป็นเดนคนแล้ว
อืมคือเรามองว่าขนาดตอนช่วงที่คนตายเนี่ยขอโอกาสที่จะมีชีวิตในขณะที่เขาเองเนี่ยไม่ให้ ตัวเขาเอง
ใช่
แต่วันเนี้ย
นะตอนนี้คือเขากำลังขอโอกาสที่จะแก้ตัวก็
ก็ ขอโอกาสตัวเอง
ไม่ได้แล้ว
ควร อืม
มันไม่ทันแล้ว
สาเหตุที่ต้องฆ่ากันแบบนี้นะคะ กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีความพยายามจะขอเข้ามารับช่วงเฝ้าสวนปาล์มที่นายสุรเชษฐ์กับลูกน้องดูแลอยู่ 170 ไร่พื้นที่กว้างเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นผล แล้วที่ผ่านมาในบินเนี่ยมักจะเข้ามาขโมยปาล์มน้ำมัน แล้วก็ลักลอบตัดไม้เศรษฐกิจในสวนนี้ด้วยทำให้เกิดมีเรื่องกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้วตัวในบินกับพวกจริงๆเขาก็รับจ้างเฝ้าสวนปาล์มน้ำมันของกำนันคนหนึ่งในพื้นที่อยู่นะ รวมถึงพื้นที่จังหวัดกระบี่ด้วย แต่ก็เหมือนกับอยากได้พื้นที่เพิ่มมันก็เป็นค่าจ้าง แล้วก็มีเรื่องของการลักลอบเข้ามาตัดผลผลิตของสวนอื่นเขาด้วยแบบนี้นะคะ